สวัสดีครับ พบกับผมคนติดดินครูชนินทร์สุขสำราญ นะครับ ในหัวข้อนี้ว่ากันด้วยเรื่องการเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ในขวดพลาสติกโดยไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงโดยไม่ใช้ออกซิเจน กุ้งจะ ตายไหมนะครับ ต้องบอกเลยครับเท่าที่ทดลองเลี้ยงมานะครับ ก็ยังไม่มี อัตราการสูญเสียที่แบบยอมรับไม่ได้นะครับ ก็อาจจะมีบ้างครับที่ตายระหว่างลอกคราบนะครับ เพราะว่าบางทีกุ้งบางตัวอ่อนแอนะครับ ต้องการออกซิเจนมาก ก็อาจจะมีบ้างครับที่สูญเสีย แต่ถ้าหาก มาบวกลบคูณหารกับค่าไฟที่เราจะต้องเสียในการที่จะ ต่อออกซิเจนแล้วก็ถือว่ายอมรับได้ครับ สามารถที่จะเลี้ยงโดยไม่มีออกซิเจนได้นะครับ และในการ ถ่ายน้ำถ้าเกิดว่าเราไม่มีออกเราก็ดูตามความเหมาะสมครับ ถ้าเกิดน้ำมันเริ่มขุ่นนะครับ เริ่มมีกลิ่นก็ต้องรีบเปลี่ยนครับ คือง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเลี้ยงแบบไม่ใช้ออกเราก็ คอยดูแลเรื่องน้ำนะครับ อย่าให้เน่าเสียเท่านั้นเองครับ คุณก็สามารถที่จะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงโดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดนะครับ ก็ลองนำวิธีนี้นะครับไปใช้ดูนะครับ